สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะแชร์วิธีการดูกราฟนะครับว่าลักษณะของกราฟที่กำลังจะ break out เนี่ยนะครับนะหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปชมคลิปกันเลยครับ ครับสำหรับวิธีการเทรดนะครับเพื่อนๆเจอลักษณะของกราฟที่ sideway นะครับติดแนวต้านแบบนี้เนี่ยให้สังเกตให้ดีนะครับนะเพราะว่าอะไรครับส่วนใหญ่เวลา sideway แต่มีการยกราคา low เนี่ยนะครับมักจะ เรียกว่ามีการปรับฐานแล้วก็ break out แนวต้านได้ในที่สุด นะครับนะอ่าเห็นไหม เวลากราฟ sideway นะครับสังเกตนะข้อแรกคือ ติดแนวต้าน นะครับข้อที่สอง ถ้ายก low ขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีแนวโน้มสูงที่จะ ที่จะ เบรกขึ้นมากกว่าลงเพราะอะไรครับเพราะราคากราฟเนี่ยเขาดันราคา low ขึ้นมาเห็นไหมกราฟยก low ขึ้นมาแบบนี้ แต่ติดแนวต้านแสดงว่ามีโอกาสที่จะเบรกขึ้นมากกว่าลงอยู่แล้วนะครับนะทีนี้ให้เรามองหานะครับ แนวต้านถัดไปหลัง break out ตรงนี้จะเป็นจุดในการ นะครับ take profit ของเรานะครับนะเพราะฉะนั้น จุดที่เราจะเก็บ profit ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับนะ step ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเวลากราฟนะครับนะชนแนวต้านครั้งแรกเนี่ยมักจะมีการย่อตัวลงมาเพื่อทดสอบแนว ที่ break out เสมออ่าแนวนี้คือแนว break out ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจุดแรกเนี่ยที่เพื่อนๆ take ออกเนี่ย นะครับเพื่อนๆ take profit รอบแรกไปแล้วใช่ไหมครับให้คุณคุณเนี่ยรอย่อ test แนวที่เขาเบรกขึ้นมา แล้ว B ตามอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ไม่ให้ take แนวนี้แล้วนะให้ take แนวที่สูงกว่าแนวก่อนหน้านะครับนะเพราะฉะนั้น trade setup ที่เราจะได้ก็จะเป็นประมาณนี้ย่อ test follow ขึ้นไปไป take high ถัดไป อ่า นะครับก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองส่วนวิธีการตั้ง stop loss หรือจุดตัดนะครับนะขาดทุนนะครับให้เพื่อนเนี่ยตั้งต่ำกว่าราคา low ก่อนหน้าก่อนที่เขาจะเบรก นะนะครับ low ก่อนหน้าตรงไหนครับก็คือ low ตรงนี้นั่นเอง นะครับก่อนที่เขาจะ break out เห็นไหมเห็นแท่งที่ break out ไหมครับนี่คือราคา low ก่อนหน้านะครับนะอ่า โอเคนะครับวิธีการเทรด break out นะครับนะฮะก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะเทรดนะครับให้ดูสัญญาณของเขาก่อนนะก็คือการยก low ติดต้านแบบนี้เนี่ยให้เตรียม B ได้เลยนะครับ ครับล่าสุดนะครับนอกจากแผนเทรดของเรานะครับทางด้านของตัวกราฟเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับนะครับ auto signal ของเรานะครับก็ ที พี hit ไปอีกละ หนึ่งพัน จุดนี่เลยนะครับนะเพื่อนๆสามารถติดตามได้นะครับโดยสามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการเทรดสั้นๆนะครับผมแชร์ทุกวันเพื่อนๆสามารถติดตามความรู้เทคนิคการเทรดดีๆแบบนี้นะครับได้เลยนะครับนะผมก็จะลงคลิปสอนเทรดสั้นให้เพื่อนๆได้ติดตามแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ